สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ คลิปนี้เป็นข่าวที่น่ายินดีแก่พี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะ เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เว็บไซต์ ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ ประกาศ เรื่องให้รับโอนข้าราชการฝ่ายอัยการ เป็นข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร และพระราชทานยศทหาร โดยระบุว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้รับโอนข้าราชการฝ่ายอัยการ เป็นข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร และพระราชทานพระยศทหาร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลโทหญิง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชราราชธิดา อัยการผู้เชี่ยวชาญ สำนักงานอัยการภาคสอง สำนักงานอัยการสูงสุด ทรงดำรงตำแหน่งเสนาธิการของกองบัญชาการ ทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ อัตราพลเอก และพระราชทานพระยศเป็นพลเอกหญิง ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สอง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศณวันที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่ หก ในราชการปัจจุบัน ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ